สวัสดีค่ะ
น่ารักมากเลยลูก
นี่ เว้ย
ไม่ไม่ใช่เรื่องหลานเนี่ยเหลน
เหลนเหลน
ระดับเหลน
เอากลับบ้านดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ น่ารักมากเลยชื่ออะไรคะพี่
กามิน
กามิน เด็กชายกามินกามินยกมือหน่อย
หวาน
กามินยกมือหน่อยน่ารักมาก
ระวังรถนะ
น่ารักมากแม่ไปไหนลูก
แม่ทำงาน
อู้
หมดไม่สนลูกใคร
เอากลับบ้านดีกว่า ไม่ร้อง เก่งกันด้วยเนาะไม่ร้องเลยอ่ะ ตัวแน่นปักเลย กามีลูกอาจารย์ อาจารย์ไอเด็กชายกามินยกมือหน่อย เด็กชายกามินยกมือหน่อยสองมือเลยเหรอ อาบน้ำแล้วเหรอ
ค้างอยู่เนี่ย
ขนตายาวเฟี้ยว
จมูกกระโด่ง
จมูกก็โด่ง ลูกฝรั่งเหรอ
เป็นเรื่องปกติ
จั่วเลย
อย่าว่าลูกเขานะ
ตบด้วย
น่ารักมากมัมหม่ำยังลูกมัมหม่ำยัง มัมหม่ำยังสวัสดีจ้า มัมหม่ำยังกินนมไหม ไหม ไปเดี๋ยวเราไปต่อไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะไอด้วยไอเหมือนป้าอิ่มเลย
ไม่ต้องรถ